ไอรอนแมนครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่า คือผมเป็นนักฟุตบอลมาแล้วก็เริ่มมาวิ่งมาราธอนเริ่มอะไรต่างๆ ก็ มีความสุขดีกับการออกกำลังกาย แล้วก็จริงๆเวลาที่เราตั้งเป้าหมาย ที่มันต้องมีการฝึกซ้อมเนี่ยมันจะดีสำหรับตัวเราเองเพราะว่าสุขภาพเราเนี่ยจะได้แข็งแรงเพราะเราจะต้องมีตารางของการฝึกซ้อมในทุกอาทิตย์ สิ่งสำคัญคือถ้าเราตั้งว่าปีนี้เราจะทำอะไรบ้างเนี่ย มันจะได้มีการเขาเรียกว่าตารางซ้อมเนี่ยแล้วมันจะบวกกับถ้าเราได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เวลาเรามาทำงานอย่างของผมเนี่ยทุกวันนี้ผมยังเล่น action อยู่เลย เวลาเราไปเล่น action เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกกระฉับกระเฉง เรารู้สึกว่าเรามั่นใจสิ่งสำคัญ คือ ไม่ว่าเราจะออกกำลังกายไงก็ตามเนี่ยเราควรจะต้องดูสุขภาพตัวเองนะครับ จากข้างในด้วยอย่างเงี้ยผมก็ให้คุณหมอแอร์เนี่ยดูแลมา 8 ปีแล้ว แล้วก็มาทำ VO2 Max ที่เนี่ยคือผมมาอยู่ที่สมิติเวชนี่2 ปี นะครับแล้วก็ทำ VO2 Max สิ่งสำคัญเนี่ยเพิ่งทำไปเมื่อคราวก่อน แล้วมันดีมากๆกับตัวเองคือเราไม่รู้ว่าไอ้เส้นเลือดหัวใจของเรา4เส้นเนี่ยมันเป็นยังไงก็ทำเขาเรียกว่าแคลเซียมสแกนนะครับในเส้นเลือดหัวใจเข้าอุโมงค์มาแล้วก็ออกมาแล้วสรุปสุดท้ายคือ 0%เราไม่มีแคลเซียมก็คือหินปูนเกาะในเส้นเลือดเลยเงี้ยมันเป็นความสบายใจว่าผมลูกเล็กๆอ่ะ เวลาเราไปออกกำลังกายหนักๆแล้วผมชอบทำอะไรหนักๆเพราะว่ามันอะดรีนาลีนมันเหมือนแบบ มันออกมาแล้วมันรู้สึกสะใจแล้วแบบเฮ้ยมันถ้าออกกำลังกายแบบไม่ถึงจุดแล้วรู้สึกไม่ใช่อ่ะเสร็จคราวนี้เนี่ย พอช่วงโควิดเนี่ยก็เพิ่งไปหัดว่ายน้ำจริงๆอยากจะบอกว่าเพิ่งหัดว่ายน้ำแล้วเพิ่งว่ายน้ำเป็นจริงๆเมื่อปีกว่าๆนี่เอง ก็ลองไปเมื่อปี 2021 8 พฤษภาก็ลองไปไอรอนแมนแต่เป็น half นะครับที่ เวียดนามดานังก็ไปจบมาในเวลา 8 ชั่วโมง 3 นาที เพราะว่าเขา cut off 8 ชั่วโมง 30 นาที ผมก็ก่อนเวลา 27 นาที ซึ่งตอนแรกเราคิดว่าน่าจะปริ่มๆอ่ะเพราะผมเพิ่งว่ายน้ำเป็นมันก็ ใกล้เคียงเพราะว่ามันเกือบจะ cut off แต่ว่า ตอนว่ายวันนั้นดันว่ายดีก่อน cut off 6 นาที แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยที่ทำคือว่ายน้ำ 1,900 เมตรทะเล นะครับปั่นจักรยานต่ออีก 90 กิโล นะครับแล้วก็วิ่งอีก 21 กิโลเมตรคือ 70.3 ไอรอนแมนเสร็จคราวนี้เนี่ยใจมันก็แบบว่า
ใจมันได้แล้ว
ใจมันได้ละแล้วก็ทุกคนก็จะบอกว่าพี่จะ 50 แล้ว พี่ไป half Ironman แล้วอ่ะพี่ก็ควรจะต้องไปแบบ full Ironman ถ้าพี่ไม่ไป full เนี่ยมันไม่ใช่นะพี่ ผมบอกว่าจริงเหรอวะต้องไป full เลยเหรอวะแล้วมันต้องทำไงโอ้โหมันกลายเป็นว่าต้องว่ายน้ำ 3,800 เมตร ทะเลบอลติกที่ผมเพิ่งไปมา แล้วก็ปั่นจักรยาน 180 โล แล้วก็วิ่ง 42 โลคือ 1 มาราธอนภายใน 16 ชั่วโมง แล้วปีที่แล้วเพิ่งไปมาเมื่อวันที่ 19ไม่ใช่ปีที่แล้วปีนี้เพิ่งไปมาเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมแล้วผมแทบยังไม่ได้ซ้อมเลยเพราะงานมันเยอะมากทั้งหนังละครเพลงคอนเสิร์ตตั้งแต่แกรมมี่อะไรไล่มาแล้วก็ ไม่ได้ซ้อมแล้วก็ไปทำแล้วมันไม่สำเร็จ นะครับมัน DNF ตรงที่ว่าเราว่ายน้ำ 3,800 เมตรทะเล แล้วเสร็จแล้วก็ปั่นจักรยานได้ 175 โลแล้วมัน 10 ชั่วโมงมัน cut off พอดีเรายังไม่ถึง 180 มันเกิดอาการนอนไม่หลับฮะ
จะต้องไปทำให้มันสำเร็จให้ได้
ครับแค้นใจครับแค้นใจแล้วเราไปอยู่ที่นั่น5 วันอ่ะแล้ว4 วันที่เราอยู่เราไปซ้อมว่ายน้ำอะไรต่างๆอากาศมันดีมาก มันแบบประมาณสัก15 องศา แบบ8 ถึง 15 องศาแบบสบายๆอากาศดีพอวันที่เราจะแข่งวันที่19 สิงหา มันกลายว่าพายุเข้า แล้วทะเลมันเป็นแบบคลื่นลมฝนตกหมอกลงปิดทั้งเมืองคาม่าแล้วก็อุณหภูมิน้ำจาก18เนี่ย เหลือ13เหมือนเราว่ายอยู่ในน้ำแข็งแล้วแบบทุกอย่างมันแบบ ทำไมต้องเกิดขึ้นวันนี้แต่ว่าเราก็ไม่สามารถจะโทษ อากาศโทษธรรมชาติได้เพราะว่า คนอื่นเขาก็จบ คือผมว่าชีวิตมันไม่ควรมีข้อแม้ แล้วก็จำได้ว่าภาพเนี้ยมันยังติดตาอยู่คือตอนที่ผมแบบ ผมนั่งรถตู้ กลับมาแล้วก็มีจักรยานที่เขากลับมาด้วย พอผมเข็นจักรยานแล้วคนแรกที่ผมเจอคือเมียผม เมียผมก็เดินเข้ามาแล้วก็แบบเหมือนจะเข้ามากอดอ่ะ บอกว่าเอ้ยเธอ ไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวให้ป๊าป๊ามาใหม่ ผมก็ใส่เมียผมเลยผมไม่มาแล้ว งานก็เยอะเวลาซ้อมก็ไม่มีซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมเสียตังค์เปล่าอายเขาไม่มาแล้วแล้วผมก็เดินผ่านเมียผมไปไม่กอดด้วยงอน ก็เดินผ่านไปเสร็จแล้วแบบ ไปถึงคืนอ่ะนอนไม่หลับแบบไม่อีกนิดเดียวก็บอกเพื่อนอีกนิดเดียวเหลือแค่วิ่งเพราะจักรยานมาถึง170 175แล้ว เพื่อนก็บอกพี่อีกนิดเดียวอะไรอีก42 กิโลอีกมาราธอนให้ทำได้ ถ้ามันอากาศมันดีแล้วก็ซ้อมดีกว่านี้ผมเชื่อว่าผมทำได้อยากลอง เช้ายังไม่ทันจะหายงอนเมียเลยตื่นมาเธอสมัครให้หน่อยเลย <laughs> คือปีนี้จะกลับไปซ้ำนะวันที่17 สิงหาคมปีนี้จะกลับไปซ้ำไอรอนแมน 140.6 นะครับเป็น full Ironman นะครับที่คาม่าสวีเดนอีกรอบหนึ่งลองดูในวัย50 ปีเพราะว่าผมบอกว่า26 มกราเนี่ยผมครบ50ผมไม่ขออะไรขอสมัครคาม่ากับตั๋วเครื่องบินแล้วโรงแรมให้ผมหน่อยได้ไหม แล้วบอกแล้วฉันอ่ะเธออยากมาเธอก็ตามมา <laughs> ขอเป็นของขวัญฉลองวัย50 ปีเขาเรียกว่า Golden Birthday ฮะ
อยากทุบสถิติให้ตัวเองให้ได้
ก็อยากจะทำให้มันจบฟูลสักครั้งหนึ่งเพราะว่ามันคาใจอยู่อ่ะ มันต้องว่ายน้ำ 3,800 เมตรทะเล นะครับแล้วก็ปั่นจักรยาน180 กิโลเมตรแล้วก็วิ่งอีก42 กิโลเมตรภายใน16 ชั่วโมง มันต้องทำให้ได้อ่ะ
พี่เต๋ามีเวลาซ้อมเหรอ
ช่วยไปถามเมียผมหน่อยได้ไหม ผมเดินมาผมโคตรงอนเลยแบบงานก็เยอะซ้อมก็ไม่ได้ซ้อม มาก็เสียเงินอายเขาแล้วผมก็เดินไป
อย่างรอบนี้ล่ะคะได้
หรือพี่จะไม่
ผม
ซ้อม
รับงานคะ
ยังขำตัวเองคืออย่างนี้ฮะผมบอกว่า คือตอนนั้นเนี่ยมันมี คือ7วันอ่ะจันทร์อังคารพุธมันดันมี2เรื่อง นะครับซ้อนกันแล้วก็มีหนังแทรกเข้ามาด้วยเพราะผมเพิ่งเล่นหนังที่เมืองจีนไปนะครับเป็นตอนนี้จะลงAmazon Prime นะในวันที่28ธันวาคมนี้เรื่อง Adventure ที่เล่นกับซันนี่เนี่ยมันถ่ายมันวุ่นไปหมดเลยแล้วก็พฤหัสศุกร์อาทิตย์ก็มี2เรื่อง กลับมาก็ต้องมาเล่นคอนเสิร์ตแกรมมี่ RS มันเยอะมากก็เลยทำสัญญากับเมียว่า ช่วงก่อนไปสัก3เดือนขอแค่3เดือนเนี่ยเธอช่วยรับจันทร์อังคารพุธเรื่องนึงได้ไหม แล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เรื่องนึงได้ไหมพอฉันจบแล้วเธอจะรับอะไรก็เรื่องของเธอละ แต่ขอฉันได้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างผมเล่นเนี่ยผมก็ไม่เล่นเป็นตัวหลักแต่ว่าไม่ได้เป็นพระเอกอย่างเงี้ยเราก็เป็นแบบเหมือนเป็นพี่พระเอกเป็นรุ่นพี่เป็นโจรเป็นอะไรต่างๆเนี่ยบางที3วันมันไม่ได้ใช้ทุกวัน4วันมันไม่ได้ใช้ทุกวันมันก็จะมีวันสลับ หรือวันนี้อาจจะไปถ่ายเช้าเย็นผมไปซ้อมได้คือมันต้องอาศัยแบบนี้ฮะ ก็เคยให้น้องๆดูตารางคิวงานแล้วทุกคนบอกว่า เฮ้ยพี่ว่ายน้ำผ่านได้ไงพี่ไม่น่าว่ายผ่านพี่ไปถึงจักรยานได้บอกเฮ้ยมันใจมันได้อะแต่ว่าถึงต้องเป็นผมนะผมบอกเลยว่าตอนที่ผมยืนอยู่ก่อนผมลงน้ำอ่ะ น้ำมันเย็นแบบ13องศาแต่ว่าข้างหน้ามองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นพายุ แล้วก็หมอกลงมันปิดหมดเลยอะ แล้วคลื่นลมมันแรงแล้วผมแบบ เอาวะเราต้องไม่ตายเว้ยลูกเราเล็กๆเราเอาเว้ยเราต้องไม่ตายก็ลุยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากโดดลงน้ำแล้วผมไม่ได้ดูนาฬิกาเลยผมใส่อย่างเดียวจนจบออกมา 3,800 เมตร ผมว่ายไปเกินไปนิดเดียวคือ 3,868 เมตรคือ เกินไป68 เมตรเพราะว่ามันจะต้องเอียงซ้ายเอียงขวา2ชั่วโมง18ก่อนคัตออฟ2นาที มันก็เอาจนได้อ่ะเพิ่งว่ายน้ำเป็นเหมือนกันฮะ
พี่เต๋าแบบนี้คือแบบภรรยาห่วงไหมพี่เพราะมันก็อันตรายนะเขาก็
พี่เต๋าแล้ว
เขาก็ทำประกันเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองก็ไม่เห็นมีอะไร
ต้องแบบอยาก save ชีวิต
คือเซ็นเรียบร้อยแล้ว
เพราะทำประกันเพิ่มขึ้นจริงๆ แต่ตอนผมแบบเขาเห็นตอนพายุเข้าอ่ะ แล้วก็แบบคลื่นลมมันมาแรงแล้วก็มันเริ่มมีลมมีหมอกปิดทั้งเมืองเลย เมียเขามาจับแขนผมแล้วพูดคำว่าป้าจะไม่เป็นไรใช่ไหม บอกเขาบอกว่าฉันไม่ตายในน้ำหรอกแล้วผมก็ขึ้นมาแบบแล้วผมก็ใส่เลย
เขาก็ห่วงอยู่
มัน
คือพี่เต๋ารับรู้ถึงความเป็นห่วงเขา
เป็นห่วงครับเขาเป็นห่วงแต่ผมเชื่อว่าผมทำได้
เออ
ผมเชื่อว่าผมได้แล้วผมตั้งใจแต่ว่าอาจจะซ้อมน้อยแต่ผมซ้อม แต่ว่ามันควรจะต้องซ้อมได้ดีกว่านี้แล้วอย่างที่บอกคือผมต้องขอบคุณหมอแอร์ นะครับหมอแอร์เป็นคนเขียนโปรแกรมซ้อมให้ทั้งหมดแต่ไม่กล้าพูดเขาบอกว่า 100% เนี่ยพี่เต๋าซ้อมได้ประมาณ30อะฮะ แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้ามันอากาศดีวันนั้นถ้ามันอากาศดีมันน่าจะดีกว่านี้แต่อย่าไปโทษอากาศเพราะว่าชีวิตมันไม่ควรมีข้อแม้ผมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น
พี่เต๋าเราหัก
ถึงจะซ้อมน้อยแต่เราก็ไม่หวั่นเลยใช่ไหมคะ
ไม่หวั่นครับมันต้องลองอ่ะคนเรามันต้องลองแต่บอกกับน้องๆน้องๆเขาไปจบเขาบอกว่าแต่เขาน่ารักมากพวกท็อปอะฮะท็อปเทวิน
ค่ะ
น้องๆแล้วก็มีน้องๆสิงห์อซาไตร เขาก็บอกว่าเขาจะไปเชียร์ผม ปีหน้าวันที่17สิงหาคมที่คามาสวีเดนบอกเฮ้ยอย่าไปเลย มันใช้ค่าใช้จ่ายสูง มันต้องแบบลงโรงแรมเฮ้ยแค่แบบพูดว่าจะไปเชียร์เนี่ย ก็ดีใจแล้ว แล้วทุกคนบอก งั้นเราไม่ไปเชียร์พี่ละพี่มาเชียร์เราบอกทำไมอ่ะ งั้นพี่ไปแข่งวันเสาร์ก่อนวันที่17ที่คามาสวีเดน18พวกเราจะแข่งที่โคเปนเฮเกน ที่เดนมาร์กพวกเราจะไปรอพี่แต่เราจะไปส่งพี่ที่คามาก่อน แล้วพี่ช่วยเอาเหรียญที่คามาไปรอรับเราที่เส้นชัยที่โคเปนเฮเกนที่เดนมาร์กเฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวกูจะร้องไห้อ่ะ คือเขาจะไปเชียร์บอกงั้นเขาไปเอาอีกเหรียญนึงดีกว่าเพราะว่า สวีเดนกับเดนมาร์กอ่ะเขาแข่งคนละวัน สวีเดนแข่งคามาสวีเดนแข่งวันเสาร์โคเปนเฮเกนเดนมาร์กแข่งวันอาทิตย์เขาบอกให้ผมมาเอาเหรียญไปรอรับเขาเส้นชัยให้ได้ เฮ้ยมันแบบมัน ได้ใจอ่ะ ก็อยู่ที่เมียผมละ
อยู่ที่แมวเลือกรับคิวเหรอ
ก็จะให้คิวผมซ้อมยังไง เนี่ยแล้วก็ล่าสุดเพิ่งจบลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬามาที่ภูเก็ตเมื่อวันอาทิตย์เนี้ยเพิ่งจบมันหมาดเลย มันมากเพราะว่าเนี้ยมันเหมือน endurance เพราะว่า ว่ายน้ำทะเล 1,300แล้วก็มาว่ายบึงอีก500มัน Amazing มากจากทะเลมาต่อบึง แล้วก็55โลเป็นภูเขา วิ่ง12โลแดดภูเก็ตอะดูดิ
พี่เต๋าแล้วทุกครั้งที่พี่เต๋าแบบว่าไม่ว่าจะว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือวิ่งอ่ะตอนจะหมดแรงแล้วอะ
พี่เต๋าแบบนี้คือมันไม่เหมือน
ไม่เคยหมดฮะ
โอ้ไม่เคยหมดเลย
แต่มันหมดเวลาก่อน คือผมอยากทำให้มันเร็วอ่ะแต่มันหมดเวลาก่อนมันเร็วได้แค่นี้แล้วอย่างตอนปั่นจักรยานที่ขามานี่เล่าให้ฟังเหมือนเราคุยกันเนาะ
เออ
ลมมันแรงมากอ่ะมันจักรยานมันจะล้มหลายรอบแล้วอ่ะผมก็บอกอย่างเดียวว่าอย่าล้มถ้าล้มเดี๋ยวหน้าแหก สะกิดอะไร
พี่เต๋า พี่เต๋าแบบนี้คือมันเหมือนเราหักโหมพี่เต๋า
ก็อย่างวันนี้กูก็มีเรื่องสะกิดอยู่นั่นแหละ
เราหักโหมร่างกายตัวเองเกินไปไหมพี่
ไม่ได้หักโหมฮะผมรู้สึกว่าผม รู้สึกผมแข็งแรงดีฮะไม่ได้หักโหมแต่ว่า คือเราอยากจะทำให้มันเร็วกว่านี้แต่ว่าถ้าเราซ้อมมันเขาเรียก endurance มันก็จะดีกว่านี้มันก็เลยยังไม่ได้เร็วเท่าที่ควรไม่ได้หักโหมนะครับเพราะว่าตอนจบมาผมก็ปกติ อีกวันหนึ่งแข้งขาก็เดินก็ปกติมันเหมือนมันอยู่ตัวแต่ว่ามันถ้าซ้อมกว่านี้เราก็จะว่ายน้ำเร็วขึ้น ปั่นจักรยานเร็วขึ้นเวลาเราก็จะเหลือในการวิ่งเยอะขึ้นแต่ตอนนี้มันไป จักรยานไป175โลมันกำลังจะเข้าเส้นแล้วถ้าไปถึงผม แต่ตอนเข้าไปถึงต้องหลับตาคิดเนี่ยมันต้องวิ่งอีก42กิโลอ่ะ คือถ้ามันซ้อมให้ endurance มันดีขึ้นผมว่า ทำได้อ่ะลองดูอีกปีนึงครับในวัย50ปีจริงๆ
อายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะ
ใช่ครับแต่เรื่องตังค์เรื่องใหญ่ฮะ ไปไกล
อ่ะพี่เต๋าอีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
คู่จิ้น คู่ใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วเต๋านุก
<laughs> คือบอกเลยว่าผม ตอนแรกเนี่ยผมไปเล่นหนังก่อน
อ่า
ก็จะมีเบิ้ลปทุมราชเนี่ยเขาเป็นคนทำหนังเองแล้วก็ให้ผมเล่นเป็นตัวร้ายแล้วก็จะมีเขานะครับมีเบิ้ลปทุมราชมีก้องห้วยไร่ นะครับแล้วก็มีนุกธนดล ซึ่งผมก็ไปเจอแล้วก็จะไปเจอ ด้งเด้ง
อ่า
กับตาต้าเขาก็เล่นเป็นลูกน้องผม
ครับ
โหนี่พุ่มกับ 700-800 ล้านเลยนะเอ้ยเป็นนักแสดงพระเอกก็ไปเจอกันแล้วเล่นเสร็จปุ๊บมันก็มีอยู่เขาจะจัดงานให้แฟนคลับ
เออ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เกิดเวอร์ชั่นที่ว่าเต๋านุก
เออ
แต่เป็นเต๋ากับนุกธนดล
ไม่ใช่นุกสุธิดานะครับ
เอาไม่ใช่สุธิดาลูกสามนะฮะ อันนี้ก็ยังไม่มีลูก นะครับก็เกิดกระแสนี้ขึ้นมา เขาบอกว่าพี่ไปรับเชิญ ในงานหน่อยได้ไหมบอกได้ก็เล่น4เพลง แล้วเพลงสุดท้ายเนี่ยเป็นโลกทั้งใบ แล้วก็ ให้น้องนุกขึ้นมาร้อง แล้วผมก็เราก็อยู่ด้วยกันเราก็ถ่ายคลิปบอกว่า เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่น้องนุกแล้วก็วงเล็บธนดลคิดนะ
เออ
เสร็จแล้ว ตอนนั้นเนี่ยเขาเล่นเป็นสายวายมาก่อนก็คุยกับผมเขาเป็นนุกปายใช่ไหม
อ่า
ของผมเป็นเต๋าเบน
เออ
เพราะผมเคยเล่น Club Friday ไอ้
อ่า
มิ้นท์กับนิวกับเบนชลาทิศบอกโอ้ยพี่ดูดปากไอ้เบนจะตายเลยเขาก็ทำหน้าอย่างเงี้ยจริงเหรอพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นเลยแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันจนวันคอนเสิร์ตเนี่ยก็ไปเล่นแล้วก็ไปเล่นบอกเฮ้ยเราก็ต้องเข้าคอนเซ็ปต์ถ้าสายวายเนี่ยพี่ได้นะ
เออ
ก็จุ๊บปากกันที่โอ้โหเพิ่งได้รูปมากำลังจะลงวันนี้
เออ
น่ารักดีฮะเขาก็เลยเกิดกระแสเต๋านุกแต่เป็นนุกธนดล
เออ
ทางนุกเขาก็แบบว่าเอาพี่เต๋าเป็นแบบไอดอลด้วย
ไอดอ ลไอดอล
ยกให้เราเป็นไอดอล
ครับครับจริงๆแล้วคือเด็กๆหรือน้องๆเนี่ยเวลาเขาโตมาอย่างแรกที่เขาถ้าทันเราเนี่ยเขาจะได้ดูโลกทั้งใบ แล้วเขาก็จะได้ฟังเพลงโลกทั้งใบ นะครับหรือว่าถ้าเขาลึกกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งเขาก็จะได้ฟังเต๋าหัวโจก เสื้อลายสก๊อตแบบโพกหัวเหมือนแบบเหมือนบัวขาวอ่ะเขานั่งมอเตอร์ไซค์ไปกับน้าเขาไปดูผมในงานช้างที่สุรินทร์อย่างเงี้ยเราก็จะคุยกันแล้วว่า มันก็จะเป็นเหมือนวันหนึ่งที่เขาตอนเด็กๆแล้วเขาเห็นเราแบบตอนเป็นวัยรุ่น เราเป็นนักร้องเราเป็นดาราเราเล่นหนังแล้วตอนที่ผมเล่นโลกทั้งใบเนี่ยผมได้ร้องเพลงเองด้วยมันก็เลยทั้งเป็นพระเอกด้วยแล้วก็เป็นนักร้องด้วยแล้วปีหน้าเนี่ย16 มิถุนายนเนี่ย โลกทั้งใบครบรอบ29 ปี นะครับพอ68เนี่ยจะครบรอบ30 ปี ก็อาจจะได้เจอเต๋านุกกับนุกธนดลแล้วก็นุกสุธิดาอยู่ด้วยกันคือมีเมีย2คนเนี่ยครับ
ก็คือจิ้นกับคนชื่อนุกตลอดไปอะค่ะพี่เต๋า
เต่านุกจะมา
ครับก็แล้วมันก็เขารู้สึกแบบเราก็รู้สึกขอบคุณมากๆไม่ว่าจะเป็นน้องๆ ทุกคนที่แบบรู้สึกแบบ appreciate เรารู้สึกแบบ มองเราเป็นไอดอลเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาโตมาแล้วเขาได้รู้จักเรา แล้ววันนี้เราก็ได้อยู่กับเขา แล้วมัน Amazing มากที่อย่างที่บอกที่ผมออกกำลังกายหนักๆแล้วก็แข็งแรงเพื่อผมจะได้อยู่กับน้องๆวัยรุ่น เนี้ยได้นานๆแล้วเราก็ได้เล่นหนังแอคชั่นกับเขา พอเราเล่นหนังแอคชั่นเขาเราก็จะบอกเขา เขาก็จะแบบมีความสุขในการที่แบบได้ทำงานร่วมกับเรา แล้วเขาก็มองว่าโหพี่จะ50แล้วพี่ยังเล่นแอคชั่นได้ขนาดนี้บอกเฮ้ยพี่ชอบ คือบอกเมียว่า พยายามจะเล่นแอคชั่นให้ถึง60เหมือน60แล้วค่อยเกษียณแล้วก็เล่นน้อยลงแค่นี้แต่ไม่ได้เลิกนะครับแอคชั่นชอบ
พี่เต๋าครับถ้าในอนาคตมันมีแบบจ้างมาแบบเต๋าลุกจริงๆอ่ะรับไหม
รับสิครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันแปลกดีแล้วก็ คือผม ก็รู้สึกว่ายุคนี้ลูกผมก็เป็นคนชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับสายวายไม่ว่าจะเป็นหนังสือนวนิยายการ์ตูนอย่างเงี้ยเขาก็ชอบสมใจเขาจะชอบมากเขาก็ตามหลายคนแบบหยิ่น-วอร์อย่างเงี้ยผมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปส่งเขาวันอาทิตย์ ไปดูคอนเสิร์ต ต้องซื้อเสื้อต้องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบหยิ่น-วอร์อันนี้ผมพูดเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้ว วันอาทิตย์นี้ก็คือพรุ่งนี้นี่เขาต้องไปดูคอนเสิร์ตที่เดอะมอลล์งามวงวานผมต้องเป็นคนไปส่ง
เออ
แล้วเขากดบัตรเองด้วย
อ่า
เออ
2,500 นะน้อง ตังพี่
พี่เต๋าเรียกว่าลูกอ่ะช่วยเปิดโลกวายให้พี่เต๋าไหม
ไม่ใช่ครับผมรู้จักโลกนี้อยู่แล้วเพราะจริงๆผมทำงานในวงการแล้ว ผมก็ไม่อยากจะพูดว่าผมอาจจะเป็น สายวายต้นๆที่ผมเล่นกับเบนชลาทิศที่เป็นกระเทยแบบผมก็ไม่กล้าพูดนะกระเทยตัวใหญ่
แรก
หลงรักครูพละ อุ้ยเบนใหญ่กว่านี้เยอะ
เออเห็นไหมล่ะ
ๆเคยดูอยู่เคยดูอยู่
แต่เธอเปิดแมสมาเบนอาจจะสวยกว่าเธอนะ
ช็อตแล้วอันนี้ช็อตแล้วอันนี้ช็อตแล้ว
เป็น ยุคของกระเทยตัวใหญ่
เออ
อันนี้พูดจากบทเลยนะฮะหลงรักครูพละ
อืม
แล้วมันน่ารักมากคือเป็นคนเก็บเงินท่าน้ำแล้วเราก็ข้ามฟากทุกวันแล้วชอบแล้วมันก็จะมีซีนซึ่งมันเป็นการแบบเขาเรียกว่าดูดปาก
อืม
อัตโนมัติเขาเรียกว่าจุ๊บปากอัตโนมัติมันคือต้องทำแบบผายปอด ในเรื่องอะไรเงี้ยแล้วผมก็ผายปอดกับเบนอะไรเงี้ยแล้วเบนก็บอกพี่ ทำไมหลังๆพี่แบบลิ้นลึกอะ <laughs> ทำไมลิ้นลึกถามมันดิบางทีพี่ก็มีอารมณ์เป็น
พี่เต๋า
แล้วเบนบอกว่ามีอารมณ์กับหนูเนี่ยพี่แล้วเบนคือหนึ่งคนที่อยากเป็นป้อนนะฮะก็คือนุกสุธิดาในโลกทั้งใบ ผมก็เคยไปขึ้นคอนเสิร์ตกับทำไมต้องอย่างเงี้ย มีอารมณ์ร่วมเงี้ยเหรอ
มีส่วนร่วมมีส่วนร่วม
หรือจะบิ้วผมไม่ต้องบิ้วรุ่นนี้ไม่ต้องบิ้ว
พี่เต๋าแล้ว
แล้วก็เขาเคยผมเคยไปเล่นร้องโลกทั้งใบในคอนเสิร์ตใหญ่ของเขานี่ยังไม่จบอีกเหรอ
อีกขออีกหน่อย
หยุดเรื่องคู่จิ้น
ยังไม่
เออหมดแล้ว
มาเรื่องที่เรื่องลูก
นี่ไม่จบอีกเหรอเดี๋ยวก็ไปตัดทิ้งอีกอ่ะ
พี่เต๋า ตอนนี้ตอนนี้พี่เต๋าให้ลูกเล่นแบบ IG Facebook อะไรอย่างเงี้ย
เล่นเขาเล่นแต่
โซเชียลเลยยัง
IG ครับ
อืม
Facebook เขายังไม่ได้เล่น
คือไม่ยอมไม่ให้เขาเล่น
มันยังไม่ถึงเวลาครับเขาเล่น IG เพราะว่าตอนนี้เขามี IG ส่วนตัว
อืม
นะครับแล้วเขาเป็นแหมเขายังเป็นสาวแล้ว
อืม
ผมก็บอกว่า IG มันเหมือนแคตตาล็อกชีวิตให้เก็บไว้เป็นพอร์ตตัวเองแล้วก็อย่างสุขใจตอนนี้เขาจะมีความสุขกับเรื่องของการแสดงละครเวที
อ่า
เป็นแจ็คหัวโจกเขาอะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เล่น พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันอาทิตย์ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เป็น3วันสุดท้ายแล้ว
แล้วอย่างไอจีนี่พี่เต๋ามีจำกัดเวลาการเล่นน้องไหมคะต่อ
และอายุ
ไม่มีครับ
วัน
ไม่มีครับก็เล่นคือเล่นอะไรไงฮะ
หมายถึงว่า
โซเชียล
ถ่ายโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยไอจีมีจำกัดเวลาไหมคะ
อ๋อ ปกติฮะเราก็พยายามดูแต่ว่าตอนนี้เขาอย่างสุขใจเขาเป็นนักบาสโรงเรียนเขาก็จะมีเรื่องของการซ้อมแต่ว่าอันนี้มันห้ามเขาไม่ได้ เพราะถ้าคุณทำ ไอ้ โทรศัพท์ทำอะไรขนาดนี้มันก็ต้องปล่อยเขามันเป็นโลกของเขาอะ
เออ
แล้วก็พยายามดูว่าเขาเล่นอะไร
อืม
แล้วก็ account ที่มันขึ้นที่เขาเล่นมันก็จะมาขึ้นของผมกับของเมียอยู่แล้ว
อ่า
และอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ถึงให้เขามี
เขาดู
Facebook ได้
ผมว่ามันยังไม่ถึงเวลาครับมันควรมี IG แล้ว IG มันเป็นเรื่องที่ มันคุยมันนำเสนอตัวเองไม่โต้ตอบก็ได้ซึ่ง Facebook ผมว่ามันยังไม่ถึงเวลามันต้องมีวุฒิภาวะหน่อย
เขามีขอบ้างไหมครับพี่เต๋า
ไม่มีเลยครับเขาไม่ได้รู้สึกกับ
คือเขาไม่พูดถึงเลยว่า
เพื่อนเขามีแต่เขาไม่มี
เขาไม่ได้รู้สึกแต่เขาอยากดูเขาเข้าขอของผมก็ไม่มี Facebook
อืม
ก็มีที่เมียผมทำก็คือของเมียผมเลยแล้วก็ครอบครัวเข็มกัดซึ่งมันก็จะลิงก์กับ IG
อืม
ผมก็จะไม่ได้ตอบโต้อะไรคือผมลง IG มันก็จะไปเด้งในนั้นซึ่งมันก็เหมือน IG ที่มัน collab กับ Facebook เท่านั้นเองเราไม่ได้มีการเล่นหรือตอบสนองอะไรก็ ทำงานส่งงานเข้าไปใน Facebook ด้วยแล้วเขาอยากดูอะไรเขาก็จะมาขอ Facebook แม่หรือแต่จริงๆแล้วเขาเข้าไปในอินเทอร์เน็ตหรือเรื่องต่างๆเขาทำได้หมด ซึ่งเขาไม่ได้เรียกร้องที่เขาอยากมี Facebook เลยแล้วจริงๆแล้วเขาสองคนลูกผมไม่ว่าจะเป็นสมใจกับสุขใจเขาก็ไม่ได้ลง IG บ่อย เขาไม่ได้ลงบ่อย
เหตุผลล่ะฮะพี่เต๋าทำไมเราถึงเลือก Facebook ที่แบบไม่อยากให้ลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ผมยังไม่เล่นเลยอ่ะ
เออ
ผมว่ามันชีวิตมันกำลังดีอ่ะ
เออ
คือชีวิตมันไม่ใช่ว่าเราต้องทำทุกอย่างที่มันมีในโลกนี้อ่ะมันไม่จำเป็นเราอยู่ในมุมของเรา ในเหลี่ยมของเราตรงไหนแล้วเรามีความสุขซึ่งผมว่า IG มันก็ คนก็ตามแล้วผมก็บอกกับลูกเสมอว่าไอ้ ยอด follow up อะไรต่างๆมันไม่ได้มีความสำคัญกับชีวิตลูกคือมันเป็นเหมือนกับถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่มันก็จะเป็นแคตตาล็อก ในชีวิตของเราท่านเองคือมีคนชอบงานของเรามีคนมากดไลค์แค่หนึ่งคนในโลกนี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจแล้วอะ
อืม
แล้วลูกผมก็ไม่ได้เรียกร้องแล้วผมยังไม่เห็นเหลี่ยมที่เขาอยากเล่น Facebook เลยอะ
อืม
คือเราไม่ได้เป็นคนอิงในเรื่องของ Facebook แต่ใครจะเล่นอะไรเนี่ยมันสิทธิของทุกคนอันนี้มันเป็นเรื่องของมุมแล้วผมก็ไม่ได้ ไปห้ามลูกเลยเขาไม่ได้เล่นเองอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าเขายังไม่อยากเล่นด้วยแล้วเขาก็มีอีเมลของเขาคุยแล้วเขาก็มีไลน์กลุ่มคุยกับที่โรงเรียนผมว่ามันเพียงพอแล้วอ่ะ